สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน กลับมาพบกับผมพลพันทิพย์กราชที่ช่อง Pon TripleP อีกครั้งหนึ่งนะครับ ย้อนกลับไปเมื่อช่วงปลายปีที่ผ่านมาผมได้มีการทำรีวิวรถ Honda City Hatchback รวมไปถึง Honda City e-hev ที่เป็นร่างซีดานกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ซึ่งในครั้งนั้นเนี่ยสื่อมวลชนหลายคนรวมถึงผมครับก็ได้สงสัยนะครับ แล้วก็ได้สอบถามไปทางผู้บริหารของ Honda Automobile ว่า แล้วรถในร่าง Hatchback จะมีขุมพลังไฮบริดเปิดตัวไหมนะครับ แน่นอนครับ ไม่นานมานี้มันถูกเปิดตัวออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็คือรถคันนี้ซึ่งวันนี้ผมจะมารีวิวให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับว่าเจ้า City Hatchback e-hev คันนี้เนี่ยมันมีฟังก์ชันฟีเจอร์อะไรที่น่าสนใจกันบ้างครับ เอาละครับมาเริ่มกันที่รูปลักษณ์ภายนอกเจ้า City Hatchback e-hev คันนี้กันนะครับ คือภายนอกเนี่ยผมก็ต้องบอกตรงว่ามันก็คือตัว City Hatchback อาร์ เอส ซึ่งก็เป็นตัวโฉม ห้า ประตูรุ่นท็อปนั่นเองแหละครับ สังเกตได้จากนี่เลยครับ โลโก้ อาร์ เอส นะครับที่บริเวณกระจังด้านหน้ารวมไปถึงฝากระโปรงท้าย แต่ว่าจุดแตกต่างของเขาหลักๆที่เห็นเลยก็คือโลโก้ H Emblem นี้ครับจะมีกรอบเป็นสีฟ้าขึ้นมานะครับ บ่งบอกว่ารถคันนี้ใช้ขุมพลังไฮบริดครับ นอกเหนือจากนั้นรายละเอียดฟีเจอร์สำคัญอื่นๆนะครับ ก็เป็นในส่วนของไฟหน้านะครับแบบ Full แอล อี ดี แล้วก็สเกิร์ตของเขาทั้งชายสเกิร์ตด้านล่างนี้นะครับ ก็ตกแต่งเป็นลายเคฟลาครับ ซึ่งก็ให้สวยให้ความสวยงามครับ แล้วก็รูปลักษณ์สปอร์ตได้เป็นอย่างดีล้ออัลลอยเป็นขอบ สิบหก นิ้วนะครับ แล้วก็เป็นสีรมดำซึ่งก็เพิ่มความดุดันได้ดียิ่งขึ้น เช่นเดียวกันกับตัวกระจกมองข้างครับ ก็จะทำตัดขึ้นมาเป็นสีดำนะครับ แล้วก็มีไฟเลี้ยวในตัว ต่อมาครับ ที่บั้นท้ายของเขาอย่างที่ผมได้บอกไปมี Emblem อาร์ เอส นะครับ บ่งบอกว่ายกเบสพื้นฐานมาจาก Hatchback รุ่น อาร์ เอส ตัวท็อป แล้วก็เพิ่มนี่ครับ โลโก้ e-hev ทางด้านใต้นะครับ แล้วก็ตัว H Emblem อย่างที่บอกไป เพิ่มกรอบสีฟ้าเข้ามา นอกนั้นรายละเอียดอื่นๆครับ ก็เหมือนตัว อาร์ เอส เลย ชายสเกิร์ตของเขานะครับ ทั้งด้านหน้าด้านหลัง ก็เป็นลายเคฟลามาให้มีสปอยเลอร์พร้อมไฟเบรกดวงที่สาม ทางด้านบนครับเสาอากาศก็ให้มาเป็นครีบฉลามนะครับผมซึ่งตัดขึ้นมาเป็นสีดำเพื่อให้ตัดกับสีตัวถังของรถ แล้วก็ที่กระจกมองข้างฝั่งซ้ายนะครับ ทางด้านใต้จะมีกล้องครับสำหรับฟังก์ชัน Lane Watch นะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกรุ่นนี้เป็นรุ่นท็อปของเขาครับ ซึ่งก็จะให้ระบบ Honda Sensing มาด้วย เช่นเดียวกันกับด้านหลังครับ ตรงนี้ ก็จะให้กล้องมองภาพทางด้านหลังมาเช่นเดียวกันครับ เอาละครับ แล้วพอเราเปิดรถนะครับ ผ่านตัวกุญแจรีโมทของเขาครับ ซึ่งตัวกุญแจในรุ่นของ e-hev เนี่ยเขาจะมีฟังก์ชันรีโมทสตาร์ทให้นะครับ ก็คือคุณสามารถสตาร์ทรถแล้วก็ปิดแอร์ตั้งแต่ภายนอกรถได้เลย เข้ามาที่ภายในห้องโดยสารนะครับ ก็จะพบกับการตกแต่งที่เป็นโทนสีดำนะครับผม แล้วก็มีการเดินด้าย stitching สีแดงตรงเนี่ยครับพวงมาลัยหุ้มหนังนะครับ รวมไปถึงแผงหุ้มหนังบริเวณที่ประตูก็ตัดเป็นสีแดง ซึ่งให้ความสปอร์ตได้ดี แล้วก็กรอบครับ กรอบช่องแอร์เนี่ยเขาจะตกแต่งเป็นสีดำเงานะครับ ซึ่งจะแตกต่างจากรุ่นที่เป็นตัวซีดานนะครับ ตัวนั้นเขาจะให้เป็นการตกแต่งสีโครเมียมสีเงินครับ ตรงนี้จะเป็นหน้าจอ Infotainment นะครับ ขนาดหน้าจอ แปด นิ้ว เป็นระบบทัชสกรีนนะครับผม ซึ่งจะรองรับการเชื่อมต่อตัว Apple CarPlay แล้วก็การสั่งงานด้วยเสียงผ่าน Siri มองต่ำลงมาเป็นแอร์อัตโนมัติครับ เป็นแอร์ออโต้ และทางด้านใต้นี้ก็จะมีช่อง ยู เอส บี สอง ช่องแล้วก็พอร์ตจ่ายไฟแบบ สิบสอง โวลต์ให้ด้วยครับผม ลงมาตรงนี้จะเป็นที่วางแก้ว วางได้สองแก้ว แล้วมาที่แผงคอนโซลเกียร์นะครับ ด้านบนมีปุ่ม Econ Mode ให้ ตำแหน่งเกียร์ของเขาจะเป็น P R N D แล้วก็ B นะครับ ซึ่งจะแตกต่างจากตัวที่เป็นเทอร์โบ เครื่องยนต์เทอร์โบเขาจะเป็นตำแหน่งเกียร์ S ซึ่งจะเป็นตำแหน่งของการขับขี่แบบสปอร์ตนั่นเองครับ ตัว B นี้ก็จะเน้นในเรื่องของการชาร์จประจุกลับให้มากยิ่งขึ้นนะฮะ มองต่ำลงมาตรงนี้เป็น Parking ครับ คือเบรกมือไฟฟ้า แล้วก็ตัว Auto Brake Hold มาให้ ต่อมาตำแหน่งที่เท้าแขนครับ ขนาดค่อนข้างเล็ก เปิดขึ้นมาก็จะพบกับช่องเก็บของต้องเรียกว่าขนาดไซส์กระทัดรัดเลยครับ ตัวพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยสามก้านนะครับ ซึ่งอย่างที่ผมบอกไปว่าค่อนข้างสวยงาม เป็นหุ้มหนังและเดินด้าย stitching สีแดง บริเวณกรอบ trim ของเขาครับ ก็จะตกแต่งด้วยสีดำในรุ่นของตัวที่เป็น hatchback นะครับ เพื่อเน้นความเป็น sport style ตรงนี้ปุ่ม Multi Function ของเขานะครับ ก็จะควบคุมเครื่องเสียงแล้วก็ควบคุมจอ เอ็ม ไอ ดี ที่แดชบอร์ด มีรับสายวางสายนะครับ แล้วก็สั่งงานด้วยเสียงผ่าน Siri ฝั่งขวาจะเป็นในตัวของ Adaptive Cruise Control แล้วก็ตัว Lane Keep นะครับ ซึ่งจะมีให้ในรุ่นตัวเทอร์โบที่เป็นตัว Top อาร์ เอส และรุ่นนี้ครับ e-hev ก็ให้ระบบ Honda Sensing อย่างที่ผมได้บอกไปครับ ด้านหลังตรงนี้ที่เป็นบวกลบมันไม่ใช่ Paddle Shift เอาไว้ควบคุมเกียร์นะครับ คือเขาจะเอาไว้เพิ่มแรงหน่วงเหมือนเราเพิ่ม Engine Brake ครับ ที่ตัวก้านสวิตช์ไฟเลี้ยวนะครับ ก็จะมีปุ่มออโต้คือเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ และแน่นอนนี่คือไฮไลท์ของเขาครับ ตัว Honda Sensing ก็จะให้ปุ่ม Lane Watch มาด้วยครับ เมื่อกดเข้าไปฮะ ก็จะแสดงผลจากกล้องที่กระจกมองข้างฝั่งซ้ายนะครับ ทางด้านขวาตรงนี้ครับ มีปุ่มปิด วี เอส เอ ตัวปิดเรดาร์แล้วก็ตัว Lane Departure นะครับ ส่วนหน้าจอมาตรวัดครับ ฝั่งขวาเนี่ยก็จะเป็นเข็มบอกความเร็ว ตรงกลางเป็นตัวเลขดิจิตอลนะครับ ซึ่งบอกความเร็วด้วย ทางมาตรวัดฝั่งซ้ายครับ ก็จะแสดงผลต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว power แล้วก็ชาร์จ Eco Drive แสดงสถานะอัตราสิ้นเปลือง อันนี้แสดงผล power flow ครับว่าตอนนี้เครื่องยนต์กำลังติดอยู่นะครับ แล้วก็ปั่นไฟให้แบตเตอรี่ บอกในส่วนของอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยครับ แล้วก็อัตราสิ้นเปลืองโดยภาพรวม บอก Fuel Economy เก็บไว้เป็นสถิติ ตัวระบบ Safety Support ก็จะแสดงผลนะครับ ทั้งตัวนี่เลย Road Departure แล้วก็ป้องกันการชนนะครับทางด้านหน้าเอาละครับ แล้วตอนนี้ผมมานั่งในตำแหน่งของพื้นที่โดยสารตอนหลังนะครับ ซึ่งเบาะตอนหน้าเนี่ยครับก็คือผมปรับระดับในแบบที่ผมเนี่ยเป็นคนขับเอง ซึ่งสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรครับ แล้วมานั่งที่เบาะตอนหลังต้องบอกว่าโอ้โหคือพื้นที่ค่อนข้างดีงามมากครับ ในส่วน legroom เนี่ยคือเหลือแบบเหยียดสบายๆเลย ซึ่งผมคิดว่าเป็นพื้นที่ห้องโดยสารที่ กว้างขวางในพื้นที่ legroom เนี่ยเป็นเบอร์ต้นๆของรถในกลุ่ม B segment เลยนะครับเนี่ยฮะจริงๆคือ ไขว่ห้างขึ้นมายังได้เลยครับผม แล้วก็แน่นอนเขามีแอร์ตอนหลังมาให้ด้วยนะครับ ซึ่งจะปรับแยกทิศทางได้ สองอันครับ แล้วก็มีปิดเปิดตัว ในเรื่องของลมแอร์ออกมา ทางด้านล่างนี้ครับจะเป็นช่องจ่ายไฟให้ถึงสองช่องด้วยกันนะครับ เป็นแบบ สิบสอง โวลต์ น่าเสียดายนิดนึง คือผมว่าเขาน่าจะให้มาเป็นช่อง ยู เอส บี เลยอ่ะ จะได้ไม่ต้องเอาหัว ซื้ออะแดปเตอร์มาแปลงให้วุ่นวายอีกนะครับ ต่อมา พูดถึงตัวเบาะกันบ้างครับ ตรงนี้ก็เป็นผ้าผสมกับหนังกลับนะครับ ซึ่งโดยรวมเนี่ยก็ถือว่านั่งได้สบายอยู่นะครับ แล้วก็มีนี่ด้วย มีตัวเท้าแขนพร้อมกับที่วางแก้วให้ด้วยก็ยิ่งเพิ่มความสะดวกสบายขึ้นไปอีก ต่อมานอกจากที่ผมพูดในส่วนของพื้นที่ legroom แล้วตัว headroom เป็นยังไงบ้างก็ต้องบอกว่ามัน ค่อนข้างเตี้ยนะฮะ อย่างเนี้ยที่ผมบอกไปเนาะผมสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ครับ นี่เหลืออยู่นะพื้นที่น่าจะประมาณสักแค่สามนิ้วแค่นี้เองครับ ดังนั้นใครช่วงตัวยาวๆตัวสูงๆพยายามจะนั่งให้แบบพอดีกับตัวเบาะเนี่ยเอ่อช่วงศีรษะอาจจะติด ตรงบริเวณ หลังคาแล้วนะฮะ ดังนั้นถ้าเกิดแบบเวลาขับรถไปเนี่ยแล้วมีการจ้ำพวกแบบคอสะพานหรืออะไรพวกนี้ครับก็อาจจะต้องระมัดระวังศีรษะกระแทกตัวเพดานสักหน่อยครับ โอเคครับ แล้วอย่างที่ผมบอกไปว่าด้วยความที่เขาเป็นโฉมห้าประตูนะครับ ไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งภายในก็คือเรื่องของความอเนกประสงค์ในการพับเบาะครับ ซึ่งตัวนี้จะพับได้แบบ หกสิบ สี่สิบ นะครับผม พับราบลงหมดเลย อ่าแบบนี้ครับก็จะสามารถวางของในแนวยาว เพิ่มพื้นที่การเก็บสัมภาระได้มากยิ่งขึ้นครับ โอเคครับ เดี๋ยวพามาดูพื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายรถกันครับ ก็ต้องบอกว่าด้วยความที่เขาเป็นรถ B segment เนาะ เพราะฉะนั้นพื้นที่เก็บสัมภาระเนี่ยก็จะเรียกว่ากว้างประมาณหนึ่งแล้วกันครับ คือไม่ได้ดูใหญ่มาก แล้วก็เปิดเนี่ยครับ ช่องเก็บของทางด้านใต้ ตรงนี้ครับไม่มีในส่วนล้ออะไหล่มาให้แล้วนะ แต่ว่าเขาจะให้ตัวชุดปะยางมาแทนนะครับผม และนอกจากนี้เลยแน่นอนเป็นรุ่นไฮบริด ก็จะมีตัวแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนครับที่อยู่ทางด้านหลังครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยทางที่ผมได้เคยสอบถามทีม engineer ไปตั้งแต่ตอนทดสอบตัว e-hev ที่เป็นร่างซีดานนะครับ เขาบอกว่าในส่วนของตัวความจุแบตนะครับ มันจะอยู่ประมาณ หนึ่ง กิโลวัตต์อาวนะครับผม แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นระบบระบายความร้อนตัวแบตเตอรี่ ซึ่งเป็นช่องระบายด้วยอากาศครับ เมื่อเปิดฝากระโปรงนะครับ ก็จะเจอกับขุมพลัง Sport Hybrid ไอ เอ็ม เอ็ม ดี ประกอบไปด้วยเครื่องยนต์ครับผมเป็นเบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับ พละกำลัง เก้าสิบแปด แรงม้า แต่นี่ไม่ใช่ขุมกำลังที่ใช้ในการขับเคลื่อนเป็นหลัก เพราะว่าเขามีมอเตอร์ไฟฟ้า สอง ตัวด้วยกันนะครับ ซึ่งเป็นตัว generator หนึ่ง และอีกตัวหนึ่งเป็นมอเตอร์ขับเคลื่อนนะครับ กำลังรวม หนึ่งร้อยเก้า แรงม้าในส่วนของตัวมอเตอร์ไฟฟ้า ไฮไลท์อยู่ที่ torque แรงบิดของเขา สองร้อยห้าสิบสาม นิวตันเมตรครับ และมาตั้งแต่ ศูนย์ ไปจนถึง สามพัน รอบต่อนาที ก็อย่างที่เพื่อนๆทราบกันดีว่ามอเตอร์ไฟฟ้ามันไม่ต้องรอรอบนะครับ แล้วก็ส่งกำลังด้วยระบบเกียร์ อี ซี วี ที ครับผม Honda เคลมอัตราสิ้นเปลืองของเขาอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตร เอาละครับ ตอนนี้ผมมานั่งในตำแหน่งของผู้ขับ Honda City Hatchback e-hev คันนี้กันแล้วนะครับ ต้องบอกอย่างนี้ฮะ จริงๆ feeling ตำแหน่งเบาะอะไรต่างๆเนี่ยมันก็เหมือนกันกับตัว Honda City ที่เป็นเครื่องยนต์เทอร์โบ แล้วก็ตัวซีดานเลยนะครับ คือเบาะของเขาเนี่ยมันจะมีตรงช่วงปีกเนี่ยค่อนข้างน้อยครับ คือไม่ได้โอบกระชับลำตัวมากนักนะ แล้วก็ถ้าผู้ขับขี่สรีระตัวค่อนข้างใหญ่เนี่ยอาจจะรู้สึกว่า เบาะมันเล็กไปสักนิดนึง แต่สำหรับผมเองเนี่ยคือกำลังพอดีแล้วกับความที่มันเป็นรถ city car ครับ ไม่ได้แบบ รถเสียต้องซิ่งอะไรขนาดนั้นนะฮะ ที่จะต้องเน้น เอ่อ ปีก ปีกเบาะโอบขึ้นมากระชับช่วงไหล่เยอะๆ แต่ว่าในเรื่องของ ตัวเบาะเนี่ย อันเนี้ยผมว่าก็ทำได้สวยงาม เพราะว่าตกแต่งโทนสีดำแล้วก็เป็นผ้าตัดกับตัวหนังกลับ แล้วก็มีการ เอ่อ ตกแต่งตัดขึ้นมาเป็นสีแดงนะครับ อันนี้ก็จะมอบสไตล์สปอร์ต เสร็จต่อมาเลย ถามว่าวิสัยทัศน์เป็นยังไง คือด้วยความที่ อ่า มันเป็นรถเล็กเนาะ ตัว City แล้วก็เป็นโฉม Hatchback เนี่ย โดยภาพรวมเนี่ยผมยังมองว่าการมองผ่านกระจกบานหลังทางด้านท้ายอะครับ คือมุมมันจะดูแคบไปสักนิดนึง ถ้าเทียบกับตัวซีดาน ตัวซีดานนั้นอะวิสัยทัศน์อะมันจะโปร่งกว่านิดหน่อย แล้วก็ เอ่อ มุมจากทางด้านหน้านะครับ คือเวงเสา A ตรงเนี้ยมันค่อนข้าง ตัดชันลงมาพอสมควร คือผมรู้สึกว่าตัวพื้นที่ของตัว เอ่อ กระจกบานหน้าเนี่ยครับ อาจจะดูไม่ได้รู้สึกโปร่งมากเหมือนถ้าคุณไปเทียบกับรถใหญ่อย่างพวกตระกูล เอส ยู วี หรือ Pick Up แบบพวกนั้นไม่ได้นะครับ คือวิสัยทัศน์เนี่ยมันก็จะแคบลงมาหน่อย รวมไปถึงตัวเซ็นเซอร์เขาทางด้าน บนตรงกระจกบานหน้าตรงนี้เนี่ยครับ เพราะว่ารถคันนี้มีตัว Honda Sensing นะครับ ก็จะทำให้ พื้นที่ตรงเนี้ย ผมจะรู้สึกว่ามันหายไปหน่อยครับ เวลาขับรถ คือวิสัยทัศน์ก็ต้องเรียนตามตรงว่าถ้าใคร ขับรถคันใหญ่ๆมาก่อนเนี่ยอาจจะรู้สึก City เนี่ยมันวิสัยทัศน์ดูค่อนข้างแคบจัง แต่สำหรับผมเองผมขับพวกรถยนต์ไซส์เล็กๆมาก่อนอยู่แล้วนะครับ ก็จะมองว่า มันก็เป็นปกติแหละเออเพียงแต่ว่าถ้าเทียบแล้วคันนี้ครับมุมวิสัยทัศน์เนี่ยมันอาจจะดูแคบ ในบางจุดตามที่ผมได้บอกไปฮะ โอเคครับตอนนี้ผมมาขับเจ้า City Hatchback e-hev คันนี้กันแล้วนะครับอย่างที่ได้บอกในส่วนของตัวสเปคเครื่องยนต์ กันไปแล้วนะครับรวมถึงตัวมอเตอร์ไฟฟ้า จะมาพูดถึง Feeling การขับจริงบ้างครับ รถคันนี้หลักๆเลยจะใช้ในส่วนของมอเตอร์ Drive นะครับ Engine เนี่ยเขาจะทำงานแค่เฉพาะเวลาที่คุณขับ Cruising ความเร็วคงที่ ด้วย การขับความเร็วสูงเท่านั้นครับนอกจากนั้นออกตัวนะครับเร่งอะไรต่างๆรวมไปถึงขับความเร็วคงที่ที่ความเร็วต่ำแล้วก็ช่วงความเร็วปานกลางเนี่ย จะใช้ อี วี Mode ก็คือใช้ Motor Drive เพียงอย่างเดียว Engine เขาอย่างที่บอกครับหน้าที่หลักๆคือ ปั่นไฟให้มอเตอร์ไฟฟ้าทำงานนะครับ ตัว Engine Drive เขาก็จะต่อเข้ากับชุดคลัตช์ ช่วย เวลาที่เราขับความเร็วสูงๆคงที่เพื่ออะไรเพราะ Honda เขาเล็งเห็นว่า คู่แข่งของเขาอย่าง เอ่อ e-Power เนี่ยครับ ตัวนั้นมันจะเป็นเรียกว่าเป็นรถ อี วี เลย แต่คุณไม่ต้องเสียบชาร์จไฟนะครับใช้เติมน้ำมันให้เครื่องยนต์เนี่ยมาปั่นไฟให้ ทุกช่วงของการขับรถคือ อี วี Mode หมด ซึ่งมันจะมีข้อเสียคือถ้าขับต่างจังหวัดเดินทางด้วยความเร็วสูงๆ ความเร็วคงที่ตรงเนี้ยมันจะกินน้ำมันมาก Honda ก็เลยอาศัยลบจุดบอดตรงนั้นโดยใช้เครื่องยนต์มาเป็นตัวขับไปเลยครับที่ความเร็วสูงๆ จากภาพรวมนะครับผมได้ทดสอบ ตัวอัตราเร่ง ให้เพื่อนๆรับชมแล้วเดี๋ยวยังไงผมจะ insert คลิปเข้ามาให้รับชมกันอีกทีหนึ่ง คือช่วงอัตราเร่งตีนต้นเนี่ยผมว่ามันไม่ได้ด้อย หรือแย่กว่าตัวที่เป็นเครื่องยนต์เทอร์โบเลยนะครับตัวเลขสมรรถนะการเคลมของเขาเนี่ยอยู่เท่าๆกันเลยประมาณสิบวินาที อืมแต่ว่าจุดที่รู้สึกแตกต่างก็คือ feeling ความกระชากอะไรต่างๆพวกนี้ครับในเทอร์โบเนี่ยมันจะรู้สึกเร้าใจกว่าขับสนุกกว่าตัว e-hev มันจะมาแบบลื่นๆเรื่อยๆครับก็อย่างที่บอกเนาะเป็นขับด้วย อี วี เป็นหลักมันก็ให้ความแรงเร็วเพราะว่ามอเตอร์ไฟฟ้ามันไม่ต้องรอรอบเครื่องไงอย่างที่ผมบอกไปครับ torque ของเขาเนี่ยออกมาตั้งแต่ศูนย์ถึง สามพัน รอบเลยคืออันนี้ถือว่าดีงามมากออกตัวก็เลยกระฉับกระเฉงดีครับ แต่ว่าข้อจำกัดของตัว มอเตอร์ไฟฟ้าฮะ คือที่ความเร็วสูงเนี่ยอย่างที่บอกไปมันกลับมาเป็น Engine Drive แล้วและกำลังเครื่องยนต์ของเครื่องบล็อกเนี่ยครับมันก็ไม่ได้สูงมากอยู่เอ่อเก้าสิบแปดแรงม้าเท่านั้นนะฮะคือช่วงปลายเนี่ยมันก็จะเรียกว่าตื้อๆหน่อยแล้วเพราะตัวเทอร์โบ ผมทำ top speed ได้ระดับแบบ สองร้อย ขึ้นนะครับ สองร้อย กว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปเลยครับ รู้สึกจะประมาณ สองร้อยห้า ตัวนี้เนี่ยสัก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ ก็ก็น่าจะได้ถึงขีดจำกัดของรถมันแล้ว อย่างที่บอกอัตราเร่งไปครับถึงช่วงกลางเนี่ยศูนย์ถึงร้อยไม่เป็นปัญหา พอไหลขึ้นไปเรื่อยๆสัก หนึ่งร้อยสี่สิบ อะไรประมาณเนี้ยครับ รู้สึกว่ามันเริ่มแบบเฉยๆลงแล้วนะ อันนี้ก็อย่างที่บอกว่าเขาเป็นรถ city car ดังนั้นเน้นขับใช้งานในเมือง และยิ่งเป็นตัวไฮบริดด้วยครับ เน้นประหยัดแบบขับในเมืองเนี่ยจะเหมาะสมกว่า อืม โจทย์ก็จะแตกต่างกัน ตัวเทอร์โบจะเน้นสมรรถนะ เน้นความแรงมากกว่า คันนี้เน้นประหยัด ก็คือถ้าขับแบบคนทั่วๆไปเนี่ย ผมมองว่าตัว e-hev เนี่ยครับ จะเหมาะสมกว่า ขับได้สบายกว่านะครับ อันนี้คือจุดสังเกตที่ตัวผมนะฮะ แล้วก็เรื่องอัตราสิ้นเปลืองตามที่ทาง Honda เขาเคลมไว้นะครับว่า ยี่สิบเจ็ด กิโลลิตร จากที่ได้ขับจริงนะครับ คือผมก็ต้องบอกว่า ผมจะทำได้ช่วงประมาณสัก ยี่สิบ ประมาณนี้ครับ ประมาณสัก ยี่สิบ กิโลลิตรฮะ อีกอย่างหนึ่งครับ ตอนนี้ผมได้พูดไปว่าคันเกียร์ของเขามันจะไม่มีโหมดสปอร์ตนะครับ เป็นโหมด B แล้วก็มีแป้นที่เป็นลักษณะของ paddle shift มาให้ แต่ว่ามันไม่ใช่ paddle shift แล้วมันมีไว้ทำไม มันมีไว้เพื่อใช้เพิ่มแรงหน่วงในการเบรกครับ ก็เหมือนเป็นการเพิ่ม engine brake นั่นแหละ ถ้าเราจะถึงโค้งใช่ไหมครับ เราเบรก แล้วเรากดลบลงมาเนี่ยครับ ปุ๊บ อ่า มันก็จะเพิ่มแรงหน่วงมากขึ้นนะครับ แล้วกดอีกครั้งหนึ่งก็คือเพิ่มขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง ซึ่งสามารถปรับแรงหน่วงตรงนี้ได้ สาม ระดับ ช่วยในการ อ่า เพิ่ม engine brake แล้วก็ดึงประจุกลับเข้าไปแบตเตอรี่ด้วยครับผม
สามสองหนึ่ง
เอาละครับ แล้วก็เรื่องของเสียงรบกวนภายในห้องโดยสารที่ผมจะต้องขอพูดนิดนึงแล้วกันนะครับ ด้วยความที่เป็น B segment เนาะ เป็น City Car อันเนี้ยผมก็ต้องเรียนตามตรงว่าในส่วนของเสียงลมที่เข้ามา แล้วก็เสียงจากเครื่องยนต์เวลาทำงานที่มันแบบปั่นไฟเนี่ยครับ เสียงจะเข้ามาในห้องโดยสาร ต้องเรียกว่าดังพอสมควรนะ ซึ่งก็ต้องเข้าใจแหละว่าคือมันเป็นรถแค่ City Car ครับ มันเป็นรถไซส์เล็ก มันไม่ใช่รถที่ระดับ C segment D segment พวกนั้นนะครับ ที่จะเรื่องของการเก็บเสียงอะไรพวกนี้วัสดุมันจะดูดีกว่าครับ ก็ถือว่าเป็นข้อสังเกตนิดนึงแล้วกันครับ ในเรื่องของการเก็บเสียงภายในห้องโดยสาร อืม ใช้ได้เลย โอ้สไลด์ออกน้อยมาก ขับดี โอเคครับ เดี๋ยวพูดถึง feeling พวงมาลัยอีกสักนิดหนึ่งนะครับ โฉม Hatchback เนี่ยมันจะมีความแตกต่างจากซีดานอยู่หน่อยก็คือว่า แม้มันจะเป็นพวงมาลัย อี พี เอส ผ่อนแรงด้วยไฟฟ้าเหมือนกัน แต่ character แตกต่างกันครับ ตัว Hatchback ผมรู้สึกว่ามันจะให้ความกระฉับกระเฉงมากดีกว่านะครับ ก็คือตอบสนองได้ฉับไวมากกว่าครับ แล้วก็แบบคลัตช์นิดเดียวเนี่ยฮะมันจะรู้สึกถึงวงเอวพวงมาลัยได้เลยนะครับผม ซึ่งข้อดีคือถ้าเราขับในเมืองอะไรพวกเนี้ย ที่ความเร็ว ไม่สูงมาก มันก็จะตอบสนองได้ดีครับ เพราะอย่างที่บอกมันเป็นแปรผัน น้ำหนักตามความเร็วด้วยส่วนหนึ่ง แต่ว่าจากที่ผมได้ขับเข้าโค้งดูนะครับ มันก็มีในเรื่องของความหนืดน้ำหนักที่เหมาะสมอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นใครที่ชอบ feeling sport ขับสนุก ผมว่าพวงมาลัยของตัวโฉม Hatchback เนี่ย มันจะ ทำได้ดีตอบสนองได้ดีกว่า แต่ถ้าเป็นคนที่ชอบขับแบบปกติทั่วๆไปเลยนะครับ ผมว่าตัวซีดานตัวนั้นอ่ะ มันจะโอเคกว่า เพราะว่ามันจะมีความตึบมือหนัก หนืดมากกว่าที่แบบเวลาเราขับด้วยความเร็วสูงๆอ่ะอันนี้ก็คือเป็น จุดสังเกตเรื่องของ character พวงมาลัยที่แตกต่างกันครับ ในส่วนระบบเบรกของ City Hatchback e-hev ครับ ด้วยความที่เป็นเครื่องยนต์ไฮบริดนะครับ สเปคเบรกเนี่ย จะให้สูงกว่าตัวที่เป็นเครื่องยนต์เทอร์โบครับ เพราะว่าตัวนั้นเนี่ย ด้านหลังเขาจะให้เป็นดรัมเบรก แต่ว่าตัวนี้ครับผม และก็ตัวที่เป็น e-hev ในร่างของซีดานนะครับ เขาจะให้เบรกหลังเป็นดิสมาเรียบร้อยแล้ว ซึ่งถ้าเราดูจากสเปคเนี่ย ต้องบอกว่าสมรรถนะในการเบรกชะลอเนี่ยมันดีกว่าแน่นอน เพียงแต่ว่ามันจะมีจุดสังเกตก็คือเรื่องของ feeling ของตัวแป้นเบรกครับ เพราะว่า ด้วยความที่เป็น รถไฮบริดนะฮะ feeling เขาเนี่ยผมรู้สึกว่ามันจะทื่อกว่า รถยนต์ปกติทั่วไป สรุปครับก็คือเวลาเราเบรกเนี่ยจะต้องมีการดึงนะครับในเรื่องของ พลังงานตรงนี้เข้าไปปั่นไฟเพื่อเก็บในประจุมากขึ้น ดังนั้นในส่วนของ feeling แป้นเบรกอะไรตรงนี้ฮะมันก็จะดูแข็งไปสักหน่อยครับ คือสำหรับผมเนี่ยผมไม่ค่อยชอบ feel ประมาณนี้นะ มันดูแบบทื่อๆ แล้วก็รู้สึกว่าไล่น้ำหนักเบรกได้ไม่นิ่มนวลเท่ากับตัวที่เป็นเครื่องยนต์เทอร์โบปกติครับผม จากที่เคยขับในแบรนด์อื่นนะครับ ที่เป็นรถไฮบริดญี่ปุ่นเหมือนกันเนี่ย ส่วนตัวผมก็ต้องเรียนตรงว่า feeling ของแป้นเบรกของเขาอาจจะดีกว่าของ City e-hev คันนี้ แต่ถามว่าถ้าขับมาเร็วๆเนี่ยแล้วเบรกหนักๆเนี่ยมันอยู่ไหมมันมันอยู่นะครับผมคือ เทียบกับสมรรถนะเนี่ย สำหรับผมถือว่าใช้ได้เลยแหละ แต่ตินิดหนึ่งก็เพียงแค่ feeling แป้นแค่นั้นครับ ผมว่ามันมันทื่อทำให้มันไล่น้ำหนักได้ค่อนข้างไม่นิ่มนวลเรียกเป็นประมาณนี้แล้วกันครับ สรุปแล้วครับ Honda City Hatchback e-hev คันนี้นะครับ คือต้องบอกว่าราคาค่าตัวเนี่ย แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน ก็ต้องถือว่าสูงพอสมควรนะ หลายคนอาจจะบอก เฮ้ย แพงจัง มันราคาชนกับ Honda Civic แล้ว ถ้ามองแบบนั้นใช่ครับ เพราะว่าเพื่อนๆต้องเข้าใจก่อนว่า แม้มันจะเป็นรถใน B segment นะครับ ราคาชนกับ C segment แต่คันนี้เนี่ยเขาให้เครื่องยนต์ไฮบริดมาซึ่งเด่นในเรื่องของ performance แล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยครับ รวมไปถึงระบบที่สำคัญเลยคือ Honda Sensing ซึ่งเป็นระบบ Safety ที่อยู่ในรถราคาแบบเหยียบล้านขึ้นไปทั้งนั้นเลยนะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยรถคันนี้ตอบโจทย์กับใคร ผมมองว่าถ้าคุณต้องการรถ city car สักคันที่ใช้งานแบบครบเครื่องครับ อย่างที่บอกเลยด้วยความที่เขาเป็นรถสไตล์ ห้า ประตูเนี่ย มันจะมีความอเนกประสงค์มากยิ่งขึ้นมากกว่าร่างซีดานนะครับ เพราะว่าเน้นเรื่อง utility mode ในการปรับเบาะได้อย่างครบถ้วนหลากหลาย ที่สำคัญเรื่องของ performance เนี่ย ใครบอกไม่แรงอันเนี้ยผมขอเถียงครับ เพราะว่าอย่างที่บอกตีนต้นเนี่ยเขาสู้กับตัวเครื่องยนต์เทอร์โบได้แน่นอนครับ แต่ว่าเรื่องความเร็วปลายเนี่ยก็ต้องบอกก่อนว่าคนที่ขับความเร็วสูงๆ อย่างระดับ หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ แช่ หนึ่งร้อยเจ็ด หนึ่งร้อยแปด เนี่ยผมว่ามันมีไม่เยอะหรอกครับ แล้วรถความเป็น city car ของเขาเขาก็บอกอยู่แล้วเน้นใช้งานในเมืองเป็นหลักมากกว่า ดังนั้นรถคันนี้ผมคิดว่าเหมาะกับคนที่ต้องการรถขับทั่วไปประหยัดใช้งานในเมืองแล้วก็ครบเครื่องอเนกประสงค์ในราคาที่เรียกว่าเท่ากับ C segment แล้วกัน แต่เขาให้ฟีเจอร์ฟังก์ชันมาในรถราคาเหยียบล้าน อ่ะเข้าใจนะครับ เพียงแต่ว่าอยู่ในร่าง B segment ซึ่งคันนี้เนี่ยมันจะแพงกว่าร่างซีดานอยู่ หนึ่งหมื่น บาทครับ ถ้าเพื่อนๆเอ่อไม่เน้นในเรื่องของ utility การปรับเบาะต่างๆนะครับ ตัวซีดานผมว่าก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจนะ เพราะอย่างผมเองผมอาจจะชอบในส่วนร่างซีดานมากกว่า hatchback อ่ะเป็นต้นครับ ผมเป็นคนชอบสี่ประตู แต่อย่างที่บอก ห้า ประตูก็จะได้ความอเนกประสงค์ ดังนั้นเลยเพื่อนๆลองดูครับว่ารถคันนี้ตอบโจทย์คุณหรือไม่นะครับ ถ้ามีโอกาสแนะนำให้ไปลองชมตัวจริงได้เลยที่ศูนย์โชว์รูม Honda ใกล้บ้านคุณทั่วประเทศครับ และสุดท้ายนี้ครับ ในคลิปต่อไปทางผมจะมานำเสนอเนื้อหาสาระอะไรก็ต้องขอฝากเพื่อนๆคุณผู้ชมทุกท่านติดตามไว้ด้วยนะครับ ที่ช่อง Pon TripleP นี้ฝากกด Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ครับ จะได้ไม่พลาดคลิปข่าวสารใหม่ๆ วันนี้ผมพลพันทิพย์กราชต้องขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนแล้วไว้พบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ